สวัสดีครับช่วงตอบโจทย์วันนี้เป็นเรื่องราวที่เกี่ยวข้องกับพระพุทธศาสนานะครับ พระสงฆ์ที่มีพฤติกรรมไม่ค่อยจะเหมาะสมแล้วก็ถูกแฉออกมาเป็นข่าวเป็นคราวออกมามีอยู่เรื่อยๆนะครับล่าสุดนั้นที่ยังเป็นข่าวคราวมาจนถึงขณะนี้ก็คือพระที่ลูกศิษย์ลูกหาเรียกกันว่าหลวงปู่เณรคำถ้าจะพูดถึงชื่อจริงก็คงจะไม่ค่อยมีใครจะรู้จักนะครับมีพฤติกรรมที่ เป็นข้อสงสัยเป็นข้อวิพากษ์วิจารณ์มากมาย มีการแฉพฤติกรรมออกมาแน่นอนครับมีคำอธิบายมีคำปฏิเสธออกมาจากลูกศิษย์ที่ใกล้ชิดแต่จนถึงขณะนี้ ใกล้ที่จะ ปรากฏข้อเท็จจริงแล้วนะครับเนื่องจากว่าล่าสุดวันนี้เองนะครับกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า dsi ได้มีการประชุมหารือร่วมกันกับ5หน่วยงานหลักแล้วก็สรุปออกมานะครับมีอยู่8กรณีที่เข้าข่ายจะต้องสอบสวนและก็อาจจะไปถึงขั้นเป็นคดีความที่เกี่ยวข้องกับพระภิกษุรูปนี้นะครับณขณะนี้ยังถือว่าเป็นพระภิกษุอยู่นะครับถึงแม้ว่าบางคนอาจจะบอกว่าต้องปาราชิกไปแล้วหรืออาจจะสิ้นสภาพความเป็นพระภิกษุไปแล้ว กรณีนี้เกิดขึ้นอยู่เรื่อยๆในประเทศไทยนะครับมีคำถามอยู่ว่า กระบวนการที่มีอยู่ไม่ว่าจะเป็นทางโลกทางธรรมทางสงฆ์ทางฝ่ายบ้านเมืองนั้นไม่สามารถที่จะทำอะไรหรือว่าเครื่องมือที่มีอยู่กฎหมายที่มีอยู่จะทำอะไรกับกรณีนี้ได้บ้าง วันนี้เราจะพูดคุยกับผู้ที่มีบทบาทเกี่ยวข้องกับกรณีนี้นะครับและกรณีนี้คงจะเป็นจุดเริ่มต้นของการที่จะนำไปสู่กระบวนการป้องกันและแก้ไขปัญหานี้ในอนาคตก็อาจจะเป็นไปได้ พันตำรวจโทพงศ์อินทร์ อินทรขาวนะครับผู้บัญชาการสำนักคดีความมั่นคงกรมสอบสวนคดีพิเศษหรือว่า dsi และก็คุณณรงค์หนูเชื้อนายกสมาคมสื่อมวลชนพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมไทยแห่งชาตินะครับอยู่กับผมในขณะนี้สวัสดีทั้งสองท่านครับสวัสดีครับคน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เริ่มจากพันตำรวจโทพงศ์อินทร์ครับ
ครับผม
ล่าสุดวันนี้เนี่ยนะครับที่ผมเกริ่นไปเนี่ย8กรณีเนี่ยมันมีความชัดเจนสักขนาดไหนนะครับทั้ง8กรณีเลย
ครับในขณะนี้ต้องถือว่า กรณีนี้พระเณรคำเนี่ยนะครับ ถือว่าเป็นคดีพิเศษแล้ว
ครับ
เพราะว่าท่านอธิบดี ได้อนุมัติให้กรณีการสืบสวนสอบสวนคดีพระเณรคำเนี่ย
ครับ
เป็นคดีพิเศษ เนื่องจากกรณีที่ท่านกล่าวอ้างถึงการ ไปพบพระอินทร์
ครับ
แล้วก็นำมาสู่การ พูดจาชวนเชื่อ ให้สาธุชนมาบริจาคเงินทองทรัพย์สินในการสร้างอาคารในการสร้างพระแก้วมรกต
ครับ ครับ
ซึ่งสิ่งเหล่านี้นะครับ มีส่วนหนึ่งที่ไปเผยแพร่ข้อมูลในคอมพิวเตอร์
ครับ
และก็ข้อมูลเหล่านี้ เป็นข้อมูลอันเป็นเท็จ
ครับ
นะครับมีการเผยแพร่มีการนำเข้าเป็นความผิดตามพรบคอมพิวเตอร์
ครับ ครับ
มาตรา 14 วงเล็บ 1 และวงเล็บ 5 ซึ่งอยู่ในเงื่อนไขเป็นคดีพิเศษ
ครับ
ณวันนี้เป็นคดีพิเศษแล้วก็ต้องถือว่าอำนาจการสอบสวนคดีทั้งหมดที่เกี่ยวข้องกับ พระเณรคำเนี่ยก็จะอยู่ในอำนาจหน้าที่ของกรมสอบสวนคดีพิเศษทั้งหมด
ครับ ครับ
นอกจากนี้แล้วเนี่ยจากการสอบสวนเรายังพบกรณีอีกนะครับอย่างที่เป็นข่าวคือกรณีที่เกี่ยวข้องกับ
ครับ
ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 277 ในกรณีกระทำชำเรากับหญิง อายุ เด็กอายุไม่เกิน 15 ปี
ครับ
ภาคผู้เยาว์ไปเพื่อการอนาจารนะครับความผิดที่เกี่ยวกับพรบคณะสงฆ์
ครับ
เงินที่ได้จากการ บริจาคการชวนเชื่อ
ครับ
อาจจะเป็นนำไปสู่การฟอกเงิน
ครับ
นะครับ มีข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องท่านไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ครับ
นะครับมีเรื่องเกี่ยวกับรถหรูซึ่งเป็นความเกี่ยวข้องกับศุลกากรนะครับ
ครับ ครับ
มีเกี่ยวกับเรื่องการที่ท่านใช้ วุฒิการศึกษาเป็นด็อกเตอร์
ครับ
ซึ่งเหล่านี้ล้วนเป็นข้อมูลที่อยู่ในข่ายที่เราจะต้องทำการสอบสวน
ครับ
เพื่อทำข้อเท็จจริงเหล่านี้ให้ปรากฏเพราะเนื่องจากที่คุณก่อเขตได้นำเรียนตั้งแต่ต้นนะครับว่าเรื่องเหล่านี้มันอยู่ใน กระแสของสาธารณชน1 เดือนแต่ความจริงแล้วเนี่ย มันอยู่ใน ข่าวมาตั้งแต่ปี 53 เนื่องจากเรื่องนี้
ครับ
ข่าวนี้มันปรากฏตั้งเริ่มแต่ น้องผู้หญิงที่เขามีลูกเนี่ยเขาไปแจ้งความไว้แต่เรื่องเหล่านั้นก็ถูกกลบเงียบ
ครับ ครับ
ณวันนั้นเมื่อเราย้อนไปถึงปี 53 ถ้าเรื่องเหล่านี้นะครับถูกตรวจสอบอย่างเป็นระบบ
ครับ
โดยกระบวนการยุติธรรมที่เหมาะสม
ครับ
ก็คงจะไม่มี คนที่นำเงินบริจาคเป็นเงินเป็นล้าน
ครับ
ก็จะไม่มีกองผ้าป่ากองกฐิน ซึ่งจะทำให้เกิดความเสียหายต่อ พุทธศาสนิกชนจนถึงวันนี้ผมเชื่อว่าณวันนี้นะครับกระบวนการ พิสูจน์ความจริงโดยใช้กระบวนการยุติธรรมเป็นสิ่งที่เหมาะสมที่สุดครับ
ครับคุณพงศ์อินทร์กำลังจะบอกว่าที่ dsi กำลังดำเนินการรับอยู่เป็นคดีพิเศษในขณะนี้มันคือปลายเหตุแล้ว
ใช่ครับ
ทีนี้ปลายเหตุแล้วเนี่ยจะได้หมายถึงการประสิทธิผลของมันของการดำเนินการอยู่ในขั้นปลายเหตุเนี่ยนะครับ dsi คิดว่ามันจะหนักหนาขนาดไหนครับ
ครับ ในเรื่องนี้เนื่องจากว่ามันจะมีกรณีที่เราต้องดำเนินการเนื่องจากท่านเป็นพระสงฆ์ในขณะนี้ต้องถือว่าท่านเป็นพระสงฆ์
ครับ ครับ
นะครับ ก็จะเกี่ยวข้องกับการกรณีการต้องปาราชิก
ครับ
เนื่องจากว่ากระบวนการทางคณะสงฆ์เนี่ยท่านมีกระบวนการที่ค่อนข้างรัดกุม
ครับ
นะครับการดำเนินการของ ฝ่ายบ้านเมืองคือฝ่ายทางโลกเนี่ยฮะเราก็สามารถจะช่วยเหลือกันได้นะครับอย่างที่กรณีที่เรานำข้อเท็จจริงที่เราพบนะครับไปมอบให้ทางคณะสงฆ์จังหวัดศรีสะเกษหรือทางอุบลเนี่ยก็เป็นการช่วยเหลือ
ครับ ครับ
ส่วนท่านจะพิจารณาเป็นประเด็นใดก็เป็นอีกกรณีหนึ่ง
ฮะ ครับ
ครับซึ่งถ้าท่านกรุณาข้อเท็จจริงเหล่านี้มาพิจารณาโดยเร็วก็จะทำให้ ข้อจริงเหล่านี้ ได้พิสูจน์โดยรวดเร็ว
ครับ
ครับก็จะไม่มีการ ลือกันไปหรือพูดกันไปต่างๆนานาซึ่งล้วนแต่จะก่อให้เกิดความเสียหาย
ครับ
ก็
ครับถือว่าเป็นการที่
ครับ
dsi เนี่ยเข้ามาช่วยให้กระบวนการทางสงฆ์นั้นคล่องตัวขึ้น
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ ครับคุณณรงค์ครับในฐานะที่เป็นสื่อมวลชนที่ติดตามกรณีเกี่ยวกับข่าวคราวเกี่ยวกับพระพุทธศาสนามาเนี่ยนะครับ สิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับที่จะเริ่มเห็นผล หลังจากนี้อีกคงไม่นานหลังจากที่มีการบูรณาการกันซึ่งเป็นฝ่ายของบ้านเมืองทั้งหมดเป็นองค์กรต่างๆนะครับหน่วยงานต่างๆที่มาประชุมกัน5องค์กรในวันนี้ ทางฝ่ายของสงฆ์เนี่ยนะครับมีปัญหาหรือเป็นอุปสรรคมีอุปสรรคหรือมีปัญหาอะไรครับที่ทำให้ ดูแล้วชาวบ้านทั่วๆไปดูแล้วเหมือนกับว่าทำอะไรไม่ค่อยจะได้นะครับ
ครับ ชาวบ้านอาจจะไม่เข้าใจกระบวนการของสงฆ์สักเท่าไหร่นะครับ กระบวนการของสงฆ์ที่อึดอัดชักช้าอะไรก็ตาม
ครับ
อยู่ด้วยความเกรงใจหนึ่ง อารมณ์อร่วยสองเอื้ออาทรเอื้ออารีต่อการสาม
ครับ
นะครับก็คือ จริงๆแล้วระเบียบปฏิบัติของสงฆ์มีวางไว้ชัดเจนครอบคลุม นะฮะพระเถระผู้ใหญ่สมัยก่อนได้วางรากฐานเอาไว้ดีมากแน่นหนาครอบคลุม
ครับ
วางไว้เพื่อเป็นแนวทางปฏิบัตินอกจากจะมีพระธรรมวินัยแล้วก็ยังมีกฎมหาเถรสมาคมในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ฉบับพ.ศ. 2503นะฮะ
ครับ
ก็ 2535 นะครับ
ครับ
ก็ครอบคลุมแต่อยู่ที่ผู้ปฏิบัติละเลย ผมเรียนให้ทราบว่าตรงนี้รู้สึกว่าจะสร้างความหนักใจให้กับ ประชาชนเกิดการไฟเฟว่าเอ๊ะทำไมพระผู้ใหญ่ไม่ทำอะไรไม่ทำก็บางคนก็มองพระผู้ใหญ่ไปในแง่ไม่ดี
ครับ
ปล่อยให้ปัญหาลุกลามบานปลาย ถ้าจะยึดกันตามหลักปฏิบัติกันจริงๆที่มีกฎหมายควบคุมจริงๆแล้วเนี่ยที่ตราเอาไว้แล้วเนี่ย
ครับ
มีตราเอาไว้ว่าการปกครองเนี่ยจะต้องเป็นระดับตำบลอำเภอจังหวัดเจ้าอาวาสนะครับครอบคลุมหมดเลยพระ
พระสังฆาธิการ
ครับเรียกว่าพระสังฆาธิการ
ครับ
กฎหมายเกี่ยวกับพระสังฆาธิการจะอยู่ในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์วิธีปฏิบัติอยู่ในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ควบคุมดูแลให้ภิกษุที่ภายใต้สังกัด ดำเนินไปด้วยความเรียบร้อยดีงาม หากเกิดเหตุเรียกว่าอธิกรณ์
ครับ
เกิดอธิกรณ์ต้องรีบระงับเหตุ ถ้าพระยึดถือตามหลักพระวินัยตามหลักกฎหมายสงฆ์
ครับ
ระงับเหตุเสียแต่ต้น ไม่บานปลายมาถึงวันนี้ครับ
ทีนี้เหตุที่จะระงับเนี่ยใครจะเป็นคนชี้ว่าเป็นเหตุนะฮะพระสังฆาธิการในชั้นต่างๆอาจจะมองว่าที่เกิดอยู่นั้นเนี่ย อาจจะไม่ใช่เหตุก็ได้นะฮะอาการจะมองตรงนั้นใครจะเป็นคนชี้ครับว่าอันนี้คือเหตุที่จะนำไปสู่การต้องอธิกรณ์ของพระบางรูปแล้วและจะต้องจัดการยังไง
คือพระเนี่ยจะต้องคำนึงถึงความรู้สึกของประชาชนเพราะพระพุทธศาสนาอยู่ได้ด้วยศรัทธา
ครับ
ศรัทธานี่ศรัทธาประชาชนศรัทธามหาชน ยกระดับเพียงแค่วัด วัดหนึ่ง
ครับ
ถ้ามีชาวบ้านโจทย์ขานกันมาเข้าหู
ครับ
ว่าพระองค์นั้นไม่ดีองค์นี้ไม่ดีเจ้าอาวาสก็จะต้องเรียกพระองค์นั้นมาสอบถามละ
อือฮึ
ว่าเอ๊ะชาวบ้านก็โจทย์ขานว่ายังไงท่านปรับตัวปรับใจสมัยนะ
ครับ
ทำให้อยู่ตามคำร้องของธรรมทำให้อยู่ในสมณวิสัย
ครับ
นะครับอย่าออกไปก็ตักเตือนเสียก็จะระงับใช่ไหมครับ
ฮะครับ
แต่ถ้าท่านไม่ทำเขาพูดเขาพูดไปเขาพูดพูดไปมันก็บานปลายจากระดับวัดไปสู่ระดับตำบลจากสู่ระดับอำเภอ
ครับ
แต่กรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นที่ทราบกันทั่วโลกไม่ใช่เฉพาะประเทศไทยนะ
ครับ
อื้อฉาวไปทั่วโลก รู้กันโจทย์ขานกันมากมายถามว่าไม่เข้าหูพระผู้ใหญ่หรือเข้านะครับเข้าทำไมท่านไม่รีบมาระงับตรงนี้ต่างหากที่คือประเด็น
ครับ ครับคุณ
ว่าทำไมท่านไม่ระงับ
ณรงค์คิดว่าทำไมครับอาจจะมองคนละมุมหรือว่าไม่รู้หรือรู้เท่าไม่ถึงการหรือเพราะอะไรฮะ
ผมไม่เชื่อว่าไม่รู้นะครับ
ครับ
เพราะว่าคุณสมบัติในการที่จะมาเป็นเจ้าอาวาสคุณสมบัติที่จะมาเป็นเจ้าคณะจังหวัดคุณสมบัติที่จะเป็นเจ้าคณะภาคต้องมีคุณสมบัติ ขอให้สังคมเป็นที่จับตาว่าทำไมพระท่านจึงมองไม่เห็นอะไรมันเข้าตาหรืออะไรมันบดบังอยู่หรือทำไมจึงมองไม่เห็นว่าชาวบ้านเขาเดือดร้อนกันหมดแล้วตอนนี้เป็นที่โจทย์ขานบานปลายไปถึงพระผู้ใหญ่มหาเถรสมาคมแต่ละองค์นั้นองค์นี้นะครับทาง dsi ก็ทราบว่าไปถึงองค์ไหนบ้าง
ครับครับ
คือกระจายขยายวงกว้างเกิดความเสียหายมากมายถามว่า ถ้าจะระงับเสียในระดับจังหวัดได้ไหมได้ครับเพราะอะไร ง่ายๆเลยครับ สำนักสงฆ์รู้แล้วว่าไม่ถูกต้อง
ครับ
มีพระราชบัญญัติคณะสงฆ์ข้อห้ามเป็นประกาศคณะสงฆ์
ครับ
ห้ามภิกษุ พระภิกษุเข้าไปอยู่อาศัยหรือดำเนินการใดๆใน วัด ที่พักสงฆ์ที่ไม่ถูกต้องตามกฎหมาย
ครับ
หาก เจ้าคณะปกครองพบเห็น ให้เรียกมาว่ากล่าวตักเตือนให้ระงับเสีย ให้ยกเลิกเสียให้เลิกการกระทำนั้นเสีย ใช่ไหมครับแต่คราวนี้ปล่อยปละละเลยมาตั้งแต่ปีไหนนับเป็น10
ครับ
ปีจากสภาพที่ไม่ได้เป็นนักสงฆ์เลย
ครับ
ขณะเดียวกันก็ยังมีพิธีใหญ่ๆมากมายพิธีกรรมทางศาสนาเช่นยกตัวอย่างเช่นข้อพระวินัยเรื่องกฐิน
ครับ ครับ
กฐินนี้ทำได้ไหมกับพื้นที่ธรรมดาที่ไม่ใช่สำนักสงฆ์ ที่ไม่ใช่วัด
ครับ
รับกฐินกันได้ยังไงตรงนี้ต้องไปตีความรับพระป่ากันได้ยังไง
ครับ
แต่ละครั้งถามว่ามีพระระดับไหนไปบ้างก็เป็นที่ประจักษ์เห็นกันอยู่จากการโฆษณาของทางวัดนั้นๆเองนะว่ามีพระระดับเจ้าคณะจังหวัดไปนะ
ครับ
ระดับเจ้าคณะภาคไปนะ อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ไปร่วมแล้วอ้าวเราไม่ว่าผ่านแล้วผ่านเลยแต่พอมาเกิดเหตุขึ้นมาถึงวันนี้
ครับ
พอมาเกิดเหตุขึ้นมาถึงวันนี้รู้สึกว่าเรื่องราวมันบานปลายแล้วทำไมไม่ระงับทุกวันนี้ไม่ระงับเลยยังปล่อยเป็นสำนักสงฆ์อยู่กัน
ครับ ถ้าในคำพระธรรมวินัยเนี่ยเวลามีการกล่าวโจทย์หรือต้องอธิกรณ์กันเนี่ยนะครับก็จะต้องมีการสอบถามข้อมูลจากทั้งสองฝ่ายใช่ไหมครับแต่ขณะนี้เนี่ย พระที่เรียกตัวเองว่าหรือลูกศิษย์เรียกกันว่าหลวงปู่เณรคำเนี่ยก็ไม่อยู่ใช่ไหมครับ
ครับ
อันนี้ทำให้กระบวนการพิจารณาของพระเนี่ยจะต้องจำเป็นที่จะต้องรอซึ่งทำให้ช้าอันนี้ใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
ครับ
ไม่ใช่ครับสมมติว่าสำนักสงฆ์ผิดผมยกตัวอย่างนะมีตราเอาไว้ในพระราชบัญญัติคณะสงฆ์มีตราไว้สมมติว่ารู้ว่าสำนักสงฆ์นี้ผิดเรียกพระที่เข้าไปดำเนินการตรงนั้นไปเป็นหัวหน้าจัดการก็ดีไปประกอบกิจกรรมนั้นก็ดีเรียกมาเขาไม่มาหาตัวไม่ได้
ครับ ครับ ครับ
เจ้าคณะผู้ปกครองก็ตั้งกรรมการสงฆ์ขึ้นมา5 รูป
ครับ
นะครับ5 รูปมาพิจารณากันทำไงต้องระงับเสียปิดประกาศห้ามใช้ห้ามอะไรจ้ะก็ปิดประกาศได้
อันนี้มาถึงการที่จะเป็นที่พักสงฆ์ตรงว่าที่เป็นจุดกำเนิดแต่เป็นกรณีอื่นๆนะครับเช่
ครับ ครับก็ห้ามได้ บุคคล
นบอกว่า
เอาบุคคลนี้กระทำผิดปาราชิกคนมองยาวไปถึงปาราชิกจะต้องจับสึก
ครับ ฮะ ฮะ ครับ
จริงๆไม่ต้องถึงขั้นนั้นนะครับ
ครับ
ละเมิดพระวินัยเป็นอาจิน
ฮะ
นะพระฟังภาษานี้รู้นักการศาสนาฟังภาษานี้รู้ว่าพระละเมิดพระวินัยเป็นอาจินแม้จะอาบัติเล็กน้อยหรืออาบัติต่างเรื่องต่างราวกันก็ตามแต่บ่อยครั้ง
ครับ ครับ
เจ้าคณะปกครองก็สามารถในพื้นที่นะก็สามารถที่จะดำเนินการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาแล้วก็พิจารณาให้สละสมณเพศเสียก็ได้
ครับ ไม่จำเป็นต้องไปเสพเมถุนอวดอุตริมนุสธรรมอะไรไม่ถึงขั้นนั้นเลย
ไม่ต้องนะครับ ไม่ต้องครับผม ไม่ต้องครับผม
มี
มีหลักฐานยืนยันนะครับ
ฮะ
ถ้าพูดไปแล้วจะไม่เห็นภาพ
อ๋อเป็น
พระราชบัญญัติคณะสงฆ์ครับ ครับท่านครับ ชัดเจนครับบัญญัติไว้ชัดเจนนะครับถามว่า ถ้าไม่ทำล่ะเกิดอะไรขึ้นไม่ทำก็ได้ฉันเป็นเจ้าอาวาสฉันเป็นเจ้าคณะตำบลอำเภอจังหวัดฉันไม่ทำก็ได้แต่ว่าก็เข้าข้อละเมิดจริยาพระสังฆาธิการอีก
ครับ ฮะ ครับ
ปล่อยให้เกิดความเสียหายก่อแก่การคณะสงฆ์
ครับ
อย่างร้ายแรงก็อาจจะต้องถูกมีโทษ ขับออกปลดออกภาคทัน
หมายถึงเจ้าอาวาสนั้นเจ้าคณะพระสังฆาธิการนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ทุกระดับเลยครับคำว่าพระสังฆาธิการทุกต้องโทษจริยาพระสังฆาธิการ
ครับ
เข้าใจยังครับ
ครับ
อันนี้ชัดเจนนะครับ
นี่มันมีประเด็นอยู่ที่ว่านี้แต่ทีนี้ในแง่ของสงฆ์ที่ยังคงมีถ้าต้องอธิกรณ์ในบางกรณีก็จำเป็นที่ต้องฟังความสองข้างใช่ไหมครับทางโลกยังต้องฟังความทั้งสองข้างเลยใช่ไหมครับ
ครับครับ
แต่ขณะนี้ตอนนี้ดูเหมือนว่าจะติดกันอยู่ตรงนี้ถ้าจะตีความตามข้อนี้ว่าผู้ที่ถูกกล่าวโจทย์นั้นยังไม่ได้มาชี้แจงยังไม่ได้มาสอบถามเลยจะไประบุว่าเขาผิดได้อย่างไรอันนี้เป็นบางกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
เป็นบางกรณีครับ
ทีนี้หลวงปู่เณรคำยังไม่กลับประเทศไทยเลยครับอยู่ที่ประเทศฝรั่งเศสตอนนี้
ครับ
dsi มีวิธีการไหนไหมครับที่จะทำให้ ต้องกลับมาเพื่อที่จะมาเข้าสู่กระบวนการของสงฆ์อย่างที่ว่านี้
ผมอยากพูดกล่าวถึงหลักการสอบสวนทั่วไปก่อนซึ่ง
ครับ
ไม่ใช่เรื่องแปลกนะครับ
ครับ
กรณีที่ผู้กระทำความผิดจะหลบหนีและไม่มาให้การ
ครับ
ซึ่งมันเป็นไปได้เราก็ออกหมายจับกรณีผู้ต้องหาหลบหนี
ครับ
ซึ่งกรณีนี้เขาไม่เมื่อเขาไม่มาแสดงตัวเขาทำผิดและเขาหลบหนีนี่หลักทั่วไปนะ
ครับ
เราก็สามารถที่จะดำเนินการสอบสวนและรวบหลักฐานที่มีอยู่เพื่อออกหมายจับ
ครับ
สำหรับกรณี หลวงปู่เณรคำเนี่ย
ครับ
กรณีเราก็ให้โอกาส
ครับ
ทราบว่าคณะสงฆ์ก็เชิญท่านมาทางฝ่ายเราก็พยายามติดต่อให้ท่านมา
ครับ
รวมถึงญาติโยมรวมถึงญาติมิตรรวมถึง กลุ่ม ที่สามารถจะให้ข้อมูลได้ซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่เข้ามาแสดงตัวเพื่อให้ปากคำวิธีการของเราก็คือในกรณีเนี่ยถ้าเกี่ยวข้องกับสมมติว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องทางเพศ
ครับ ครับ ครับ
เราก็สามารถที่จะตรวจสอบถ้าท่านไม่ยอมตรวจมาให้ตรวจ DNA เราก็สามารถที่จะตรวจสอบ ตัวบิดาหรือมารดาของตัว
ครับ
หลวงปู่ได้ซึ่งผลทางนิติวิทยาศาสตร์นี่ครับสามารถจะให้มาให้ผลเมื่อเปรียบเทียบกับหญิงที่อ้างว่าเป็นภรรยาหรือมีเพศสัมพันธ์แล้วก็ลูกเนี่ยถึง
ครับ
99.99%
ครับ
นะครับในกรณีที่ไม่ยอมมาตรวจอีกนะครับเราก็สามารถตรวจสอบหาวัตถุพยานข้างเคียงแต่ว่าต้องใช้เวลาในการตรวจสอบนี่ก็เป็นทางหนึ่งส่วนอีกทางหนึ่งก็คือณวันนี้นะครับที่ประชุมเนี่ย โดย ท่านผอ.สำนักพุทธศาสนานะครับ
ครับ
ได้มีข้อเสนอว่าเนื่องจากกรณีนี้ ท่าน พระเณรคำเนี่ยได้ต้องความผิดอาญาตามพรบคอมพิวเตอร์แล้ว
ครับ
นะครับทางกรมสอบสวนคดีพิเศษก็จะทำหนังสือถึงสำนักงานพุทธศาสนา
ครับ
สำนักงานพุทธศาสนาเมื่อทราบว่ามีมูลคดีอาญาท่านต้องคดีอาญาก็จะแจ้งไปยังกรมการกงสุล เพื่อระงับหนังสือเดินทางก็จะมีผลให้ท่านไปไหนไม่ได้นะครับท่านก็หนังสือเดินทางท่านก็ขาดอายุ
ครับ
ประเทศที่ท่านอยู่ก็จะต้องผลักดันท่านกลับประเทศไทย
ครับ
อันนี้ก็เป็นกรณีที่จะทำให้ท่านสามารถที่จะเข้ามาปรากฏตัวต่อพนักงานสอบสวนเพื่อแสดงความบริสุทธิ์ใจเพื่อพิสูจน์ตัวเองผมว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่ง่ายมากสมมุติเอากรณีหญิงกับซึ่งเป็นอ้างตัวเป็นมีความสัมพันธ์กับลูก
ครับ ครับ ครับ
เรื่องเป็นเรื่องที่ง่ายมากถ้ามันไม่ใช่ท่านตรวจ DNA ก็ท่านก็สามารถพิสูจน์ความบริสุทธิ์ใจของท่านได้ด้วยง่ายท่านก็จะไม่เกี่ยวข้องเรื่องนี้เลยท่านก็จะเป็นพระที่คนนับถือบูชาต่อไปหรือกรณีที่มีการพูดถึงว่าท่านเกี่ยวข้องกับเรื่องรถหรูหราตามที่เป็นข่าวท่านก็เอารถมาให้ตรวจ
ครับ ครับ ครับ
ทางเราก็มีเจ้าหน้าที่ถ้าท่านได้ซื้อมาถูกต้องนะครับเราก็คืนไป รถนี้ได้มาจากเงินที่ท่านหามาได้เองหรือได้มาก่อนบวช
ครับ
นะครับท่านจะซื้อมาอย่างไรก็คืนท่านไปแต่ถ้าหากว่าพิสูจน์ได้ว่าไปเกี่ยวข้องกับ
ครับ
เรื่องกรณีที่พูดเรื่องอื่นแต่มากลายเป็นรถกลายเป็นบ้านอันนี้เราก็จะต้องพิจารณาซึ่งไม่ใช่เรื่องยากเป็นเรื่องง่ายแต่ว่าอยากให้ท่านเข้ามาพิสูจน์ครับ
ประเด็นตอนนี้ก็คือว่ายังไม่ได้มาพูดกันยังไม่ได้มาคุยกัน
ครับ
คุณณรงค์ครับ ครั้งนี้เนี่ยมีข้อสังเกตอะไรไหมครับในการทำงานทางด้านข่าวคุณณรงค์คงจะเจอกับกรณีแบบนี้นี่ไม่ใช่ครั้งแรกแน่ๆใช่ไหมครับ
ไม่ใช่ครับ
มันมีอะไรที่เหมือนหรือว่าแตกต่างจากครั้งก่อนๆไหมครับ ผมหมายถึงกระบวนการที่จะจัดการดำเนินการกับกรณีที่ว่านี้
แตกต่างจากครั้งก่อนๆจากอธิกรณ์พระดังๆหลายๆรูปที่ผ่านมาก็คือ งานนี้ไม่มีโจทย์ นะครับ
อืมครับ
ไม่มีโจทย์ไม่มีผู้เสียหาย
ครับ
ก็หมายถึงว่าผู้ที่จะมาโจทย์ว่าท่านเนี่ย ไม่ คือพระสังฆาธิการเนี่ยเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมาย ท่านละเว้นปฏิบัติ ต้องโทษ
อ๋อ 157อย่างนั้นนะครับ
นะฮะ ครับผมบัญญัติไว้เป็น
ละเว้นการปฏิบัติหน้าที่อย่างนั้นเลยเหรอครับ
ละเว้นครับ
ครับ
ก็ต้องว่ากัน ทางศาลปกครองนะครับแต่ว่าไม่มีโจทย์ใครละเป็นโจทย์ใครละคือผู้เสียหาย
อืม
มันไปถึงทางตันตรงนี้ไม่มีใครเป็นโจทย์เป็นผู้เสียหาย ขอประทานโทษนะฮะขอโทษว่าผมยกกรณีของหลวงปู่พุทธิสระมาแจ้งผู้พิสระก็ต้องคิดแล้วคิดอีกว่าใครจะเป็นโจทย์ท่านเสียหายไหมเสียหายอะไร
อืม
เช่นบอกว่าเนี่ยโยมเขามาบอกเขาไม่เข้าวัดละ ไม่เข้าวัดไม่ทำบุญกับใครนะไปทำบุญกับมูลนิธิอะไรดีฝ่า
ครับ
ท่านก็บอกนี่แหละท่านเสียหายตรงนี้แหละ
ครับ
มันก็ได้ใช่ไหมครับ
อืม แต่กรณีที่เป็นผู้เสียหายหรือไม่เป็นประเด็นสำคัญที่ศาลจะพิจารณานะครับว่า
แต่ ตรงนี้ถ้าเป็นข้าราชการ
รับหรือไม่รับ
ว่าด้วยการจริยาละเว้นการปฏิบัติหน้าที่ถ้าพูดถึงตามกฎหมายสงฆ์กฎหมายสงฆ์ก็มีบังคับอยู่แล้ว
ครับ
แต่ไม่ทำ เพราะว่าเหมือนกับว่าพระท่านไม่เคยทำกันอะ
ครับ
ท่านไม่เคยมีแต่ยกย่องเชิดชูยกย่องเชิดชูเราจะได้ยินคำนี้บ่อยๆ
ครับ
แต่ว่าปลดออกถอดถอนออกเนื่องจากหย่อนยาน
ครับ
เนื่องจากปกครองละเลยทำให้เกิดความเสียหายตรงนี้เราก็ไม่ค่อยได้ยิน
ครับ ครับ
ครับผม
แต่ถ้ามองว่าธรรมชาติของความเป็นพระเนี่ยก็ต้องมีเมตตามีกรุณาใช่ไหมครับก็ต้องตรงนั้น พระอาจจะบอกว่าทางโลกก็ต้องมาช่วยหนุนเสริมใช่ไหมครับกรณีที่เกิดขึ้นเนี่ยมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะพระใช่ไหมครับมีคนแวดล้อมรอบข้างเต็มไปหมดเลยที่จะมาทำมีส่วนในการทำให้เป็นอย่างนั้นเนี่ยนะครับคุณณรงค์มองว่าวิธีนี้เราทำยังไงถ้าพระบอกว่าแบบนี้
สมมุติว่า ทางพระท่านตีบตัน
ครับ
นะท่านก็มีทางผู้ช่วยของท่านก็คือเลขา
ครับ
ของท่านก็คือสำนักงานพุทธศาสนาแห่งชาติซึ่งดำเนินเรื่องตรงนี้
ครับ
ครับจะปรึกษาหารือก็ตามจะให้ทางสำนักงานพุทธดำเนินการอะไรก็ตามจะไปหาหลักฐานอะไรมาเพิ่มเติมก็ตามจะให้ไปประสานกับเจ้าหน้าปกครองก็ตาม
ครับ ครับ
คือมือแขนของท่านมีหมด แต่ถ้าสังเกตดูไม่มีการสั่งการไปจากข้างบน ถ้าสั่งการไปจากข้างบนแล้วพระข้างล่างจะต้องตระหนักจะต้องรีบ ผมยกตัวอย่างกรณีของพระเดชพระคุณ สมเด็จพระมหามุนีวงศ์วัดลาดบพิตรสมัยที่ท่านคุมภาคอยู่มีวัดในภาคของท่านน่ะไปจัดงานแบบงานวัดทั่วๆไปแล้วก็มีตั้ง ไม่ใช่วัดนะเป็นสำนักสงฆ์แล้วไปจัดงานวัดทั่วๆไปมีลูกนิมิตวางพอเรื่องรู้ถึงหูท่านเข้าท่านแจ้งไปยังเจ้าคณะจังหวัดซึ่งคุมนครปฐม
ครับ
กาญจนบุรีสุพรรณบุรีคุม3จังหวัด บอก เจ้าคณะจังหวัดองค์นี้พิจารณาตนเองบอกท่านพิจารณาตนเองซะ
อือฮึ
กรณีที่เกิดขึ้นกับสำนักสงฆ์ในปกครองของท่าน คำเดียว
ครับ
คำว่าพิจารณาตัวเองเนี่ยท่านร้อนมากโดยเฉพาะพระธรรมยุต
ครับ
ร้อนมากต้องรีบไประงับเฮ้ยต้องเอาออกนะไอ้นี่ต้องรื้อต้องอะไรร้านค้านี่เลิกทำไม่ได้จัดงานวัดไม่ได้
ครับ
คือวิสัยของ ธรรมยุตจะต่างกับมหานิกาย
ครับ
มหานิกายอาจจะจัดงานวัดได้ใหญ่โตแต่ธรรมยุตเขาจะอยู่ในกรอบ
ครับคุณณรงค์เน้นเรื่องประเด็นนี้แล้วก็รู้สึกว่าพระบางรูปที่มีหน้าที่เป็นสถานะของเจ้าพนักงานเนี่ยไม่ค่อยทำหน้าที่ของตัวเองแต่อาจจะยังไม่ชัดเจนนะครับว่าทำไมถึงไม่ทำมีคำพูดซึ่งทุกคนก็ได้ยินไม่น่าจะแปลกที่บอกว่าพระบางรูปเนี่ยนะครับรับอามิตร
ครับ
รับสวยรับอะไรก็ตามจากพระบางรูปที่
ครับ
มีความพฤติกรรมที่ไม่เหมาะสมแต่มีผู้คนมาทำบุญเยอะๆก็เผื่อแผ่
ไม่เหมาะสม
อามิตรเหล่านี้ไปให้พระที่ว่านี้บางรูปเนี่ยกรณีแบบนี้เนี่ยเท่าที่ทำข่าวมาเนี่ยเจอบ้างไหมครับมีไหมที่เขาพูดกันนี่คือข้อกล่าวหาไม่มีข้อเท็จจริงเลยหรือเปล่า
ก็ โดยปกติแล้วพระผู้น้อยก็จะไปถวายสักการะพระผู้ใหญ่
ครับ
เครื่องสักการะของท่านก็ประกอบด้วยอามิส
ฮะ
นะฮะแบบกรณีของ เณรคำนะฮะไม่ว่าองค์นี้องค์ไหนก็ตาม
ครับ
นะฮะกรณีของเณรคำถ้าพระผู้ใหญ่เข้าไปก็ต้องมีอามิสถวายนะครับ
ครับ อันนี้เป็นปกติแล้วครับ
ถวาย ไม่ความจริงมันไม่ใช่แนวปฏิบัติเลย
อามิตรจะตีความว่าเป็นธูปเทียนหรือของแสดงถึงการสักการะบูชาหรือจะห่มายถึงอะไร
ใช่ ใช พานพุ่ม
รถยนต์นี่เรียกอามิตรได้ไหม
ธูปเทียนแพ
ฮะ
ก็ได้แต่ว่ารถยนต์รู้สึกว่ามันก็ไปเข้าตาชาวบ้าน
ครับ
ว่าเหมาะสมหรือไม่ว่าถวายกันใหญ่โตขนาดนั้น
ครับอือฮึอือฮึ
นะครับ แล้วพอเกิดกรณีขึ้นมาชาวบ้านอาจจะเป็นผู้ตอบเองประชาชนจะเป็นผู้ตอบเองว่าเพราะอะไรท่านจึงไม่ดำเนินการ
ครับ ครับ ครับ
ตรงนี้ต่างหากครับ
ครับ dsi มาทำคดีที่เกี่ยวกับสงฆ์นี่จนถึงขณะนี้มองเห็นอะไรไหมครับว่า มันจะมีกระบวนการไหนไหมครับที่จะทำให้เกิดการป้องกันไม่ให้เกิดกรณีแบบนี้ขึ้นอย่างเนืองๆเสมอๆนะครับ
ครับจากกรณีนี้นะครับถึงแม้เราจะเป็นปลายเหตุ
ครับ
แต่เราก็พยายามมองไปถึงต้นเหตุ
ครับ
ซึ่งหลายๆกรณีเราก็ทำเช่นนี้นะครับจากกรณีของพระยันตะพระนิกรพระภาวนาเหล่านี้มันนำมาสู่
ครับ
ท้ายที่สุดจนถึงขนาดนี้คือพระเณรคำ
ครับ
และผมเชื่อว่าถ้าไม่มีมาตรการที่เหมาะสมเนี่ย ก็จะต้องมีพระอื่นๆต่อไปที่มีพฤติกรรมไม่เหมาะสมแล้วก็จะมี
ครับ
คนที่ถูกได้รับความเสียหาย
ครับ
พุทธศาสนาก็จะเสื่อมเสียไปเรื่อยๆ
ครับ
กรณีนี้ครับท่านอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษได้สั่งการชัดในที่ประชุมว่า กรณีนี้เราจะทำเวิร์กช็อปร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง
ครับ
เราจะประชุมกันกับสำนักพุทธศาสนาอาจจะเชิญท่าน
ครับ ณรงค์
มาร่วมด้วยอาจจะเอาหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทุกๆหน่วยมาสังคายนากันผมยกตัวอย่างให้เห็นชัดๆเอาในมุมที่ผมกระทบนะฮะ
ครับ ครับ
สมมุติว่ามีพระรูปหนึ่งนะฮะไปมีเพศสัมพันธ์กับผู้หญิงคนหนึ่ง
ครับ
นะครับแล้ว ต้องมีการตรวจพิสูจน์ DNA
ครับ
และพระรูปนี้ก็หลบหนีนะครับไม่ยอมตรวจพิสูจน์ไปเรื่อยๆแล้วก็มีการโต้แย้งนะครับทั้งทางสงฆ์ว่าต้องให้ความเป็นธรรมทั้งสองฝ่าย มาอีกทางโลกก็มาบอกว่าไม่ได้รับความเป็นธรรมเพราะว่าไม่ได้สอบอีกฝ่ายหนึ่ง
ครับ
ทั้งที่ตัวเองเป็นฝ่ายเจตนาหลีกเลี่ยงซึ่งตรงนี้ถ้าเป็นอย่างนี้เรื่อยๆถ้าตรงนี้ทำสำเร็จ แล้วไม่มีผลชี้ก็จะมีรูปอื่นๆและจะมีกระบวนการอื่นทำเลียนแบบกรณีเช่นนี้นะครับสถานการณ์ของโลกมันเปลี่ยนไปสังคมมันเปลี่ยนไปพระธรรมวินัยก็น่าจะต้องกลับมาย้อนมาดูทางโลกเพราะพระสงฆ์อยู่กับพุทธศาสนิกชน
ครับ ครับ
นะครับ ควรจะต้องปรับตัวควรจะต้องมาเรียนรู้สถานการณ์แล้วต้องปรับตัวให้ใกล้เคียงหรือให้มีฐานะที่สอดรับกับกฎหมายบ้านเมืองอันนี้ก็จะเป็นเรื่องที่สามารถที่จะแก้ไขได้ก็คงเป็นเรื่องที่จะต้องพูดคุยหารือกันต่อๆไปก็อาจจะต้องฟังคำแนะนำจากท่าน
ครับ
หลายๆท่านเข้ามาช่วยครับ
ครับกรณีครับ
ขอเรียนเพิ่มเติมนิดนะฮะ
ฮะ
เรื่องต้องพึ่งทางราชอาณาจักรเนี่ยหรือทางโลกในกระบวนการยุติธรรมทางราชอาณาจักรเนี่ย
ครับ
มีมาตั้งสมัยพุทธกาล
อือฮึ
ตั้งสมัยพระเจ้าอโศก ที่พระองค์ทรงตาอะไรมาช่วยเหลือ
ครับ
ทางบ้านเมืองจนกระทั่งมาสมัยก่อนที่รัชกาลที่4ที่5ก็ยังมีอยู่
ครับ
คือทางฝ่ายบ้านเมืองจะมาชำระสะสางเรื่องของคณะสงฆ์หลังจากคณะสงฆ์เนี่ยมีพระราชบัญญัติแล้วทางโลกก็จะไม่ค่อยจะมายุ่งแต่เว้นแต่ว่ากรณีที่เกิดขึ้นเนี้ยถ้าเกิด
ครับ ครับ
ทางฝ่ายdsi ทางฝ่ายบ้านเมืองทางฝ่ายกฎหมายดำเนินการทางโลกดำเนินการ
ครับ
ทางคณะสงฆ์มีจารีตปฏิบัติอยู่ว่าจะต้องหยุด สงฆ์เขาจะไม่ทำนะครับถ้าพอท่านทำแล้วสงฆ์ก็จะไม่ทำ
แล้วครับแล้วมันจะมีผลยังไงฮะหมายถึง
ครับ ก็จะไม่มีผลเลยรอฟังว่า
นั่นหมายความว่าทางบ้านเมืองก็ต้องเข้าไปจัดการเต็มที่
ใช่เต็มที่แล้วก็กฎหมายบ้านเมืองจะไปสิ้นสุดตรงไหนก็คือตรงนั้นแหละ
อืม
สมมุติว่าเข้าข่าย
ครับ
มีความผิดตามมาตรานี้มาตรานี้นี้นะฮะต้องมารับทราบข้อกล่าวหาต
ครับ ครั้บ
องประกันตัว ถ้าบอกไม่ให้ประกันตัวก็ต้องสึก
อืม
ก็คือกระบวนการต้องอาศัยบ้านเมืองนะครับ
นั่นหมายความว่าของสงฆ์นั้นถ้ามีบ้านถ้าอย่างนั้นการที่จะทำงานแบบควบคู่กันก็คงเป็นไปไม่ได้ใช่ไหมครับ
ทำจริงทำได้ก่อนด้วยเพราะว่าพระนะครับ คำว่าพระมีศีลใครๆก็เคยได้ยินนะครับคำว่าพระมีศีล
ฮะ ฮะ
ศีลคืออะไรศีลคือความปกติ
ครับ
ถามว่านั่นมันปกติหรือผิดปกติ
อืมอืม
ตั้งนี้ต่างหาก
นะฮะอันนี้ก็ความสลับซับซ้อนทางสังคมก็ทำให้มองเหมือนกันนะครับว่าอย่างไหนปกติหรือไม่ปกติบางอย่างที่มันดูไม่ปกติมันอาจจะเป็นปกติก็ได้บางอย่างที่
ใช่ ครับ
ดูแล้วก็สลับซับซ้อนมากขึ้นนะครับที่ผมกลับมาที่ทาง dsi ครับท่าน มันมีบางกรณีที่บอกว่ามีผู้เข้ามาร่วมทำอะไรในสิ่งที่ไม่เหมาะสมกับกรณีของพระเณรคำเช่นมีบอกว่ามีพ่อค้าทองมีใครต่อใครที่เกี่ยวเนื่องกับเรื่องของการเอาเงินมาจากที่ไหนก็ไม่รู้เนี่ยนะครับกระบวนการนี้ดังกล่าวเหล่านี้ก็ถือว่ามีส่วนที่ทำให้ศาสนามัวหมองเหมือนกันนะครับ dsi สืบไปตรงนี้เนี่ยมีความเกี่ยวพันเกี่ยวข้องกันชัดเจนสักขนาดไหนครับ
ครับแน่นอนครับเรื่องนี้เป็นเรื่องที่เราจะต้อง เราต้องดำเนินการอย่างที่มองเห็นภาพนะครับลำพังตัวพระ
ครับ
รูปเดียวองค์เดียวก็คงทำเรื่องเช่นนี้ไม่ได้ใหญ่โตขนาดนี้นะครับ
ครับ
อาจจะไปเกี่ยวข้องกับบุคคลใดหรือพระรูปอื่นรูปใดก็เป็นเรื่องที่เราจะต้อง สืบสวนทั้งกระบวนการครับเป็นเรื่องที่เราจะต้องดำเนินการอยู่แล้วครับ
ครับ ในขณะนี้เห็นความเกี่ยวข้องชัดเจนขนาดไหนครับ
ก็มี
จะบอกได้ว่าเป็นขบวนการได้ไหมฮะ พูดได้ไหมฮะในขณะนี้
รอให้ทำการสอบสวนทักระยะนะครับเนื่องจากกรณีนี้เรา
ครับ
อยากจะให้ความเป็นธรรมกับทุกฝ่ายนะครับเดี๋ยวจะเป็นการพูดเกินเลยข้อเท็จจริงไปแต่จะเชื่อว่าข้อมูลที่เรามีอยู่เนี่ย
ครับ ครับ
คงในเร็ววันคงจะเห็นภาพเราเนี่ยชัดเจนขึ้นเรื่อยๆครับ
ครับเอาละครับท่านผู้ชมครับเรื่องกรณีของพระเณรคำซึ่งเราคงไม่พูดถึงเฉพาะกรณีนี้แน่นอนนะครับ สิ่งที่จะเป็นประโยชน์แล้วก็เป็นบทเรียนกับที่เกิดขึ้นมานับครั้งไม่ถ้วนก็คือว่าเราได้บทเรียนอะไรกับสิ่งที่เกิดขึ้นบ้างและสิ่งที่เกิดขึ้นแน่นอนครับมันแย่ในความรู้สึกของพุทธศาสนิกชนแต่ในความแย่นั้นถ้าเราหาประโยชน์จากมันก็คือว่าหากระบวนการที่จะเป็นทางออกหรือว่าเป็นการป้องกันไม่ให้กรณีเช่นนี้เกิดขึ้นอีกก็น่าจะเป็นประโยชน์นะครับวันนี้ขอบคุณทั้งสองท่านครับสวัสดีครับ กลับไปที่คุณณัฐฐาครับ